ครับตัวนี้สายป่านะครับตัวผู้ เพิ่งจับลงครับ หลังจากที่ห่างหายคลิปเป็นถ่ายคลิปไปนานครับ นี่ครับตัวผู้สายป่านะครับ ตัวเมีย3 เดือนครึ่งเกือบ4 เดือน นะครับ เพิ่งจับลงเมื่อกี้ครับ ก็ไซส์ประมาณโล นะครับตัวผู้ไม่ใหญ่มากครับเพราะว่า เพิ่งดักมาเลี้ยงได้6 เดือน 7 เดือนแต่ คงจะโตแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันทับดีมากเลย เลยอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ครับ สายป่าครับ มันจะหื่นหน่อยครับ มันได้ลูกอีกแม่หนึ่ง3 คอกแล้วนะครับ เดือนต่อเดือนครับนี่ ชอบตรงนี้แหละครับสายป่า เขาจะ เก่งครับเรื่องผสมพันธุ์ครับ ผมลองเลี้ยงครับ ระหว่างหนูฟาร์ม กับหนูป่าที่ดักมาเลี้ยงรู้สึกว่าพ่อพันธุ์สายป่า จะทับเก่งมากเลยผมเลย ส่วนมากจะใช้แต่พ่อป่าครับ พอได้ก็เอาทับครับ ส่วนหนูฟาร์มที่เอามามันก็ดีครับแต่ว่ามันจะไม่ หื่นเหมือนพวกนี้ครับพวกนี้ ถ้าลงเป็นติดนะครับ ตัวเมียตัวไหนว่าดูๆนี่ ต้องเจอสายป่าเนี่ยครับ ดูแต่รอยหางเขาครับหางเขา มีแต่บาดแผลครับกว่าจะ ได้ลูก ตอนแรกจับแม่แรกที่ผสมกับเขาก็โดนกัดหางนะ แต่ตอนนี้แผลเขาเริ่มหายแล้ว แต่ก็ได้ลูกเป็น3 คอกนะครับแม่นะ นี่ลองขยายมาอีกคู่หนึ่งครับว่าให้เขามาทับ เขาไม่สนใครทั้งนั้นนะครับ เรายืนดูเขาก็ไม่สนครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ยอมครับ จะผสมเก่งมากครับ ส่วนตัวโลกว่าก็มีนะครับ โล2โล3นะครับ เวลาผสมก็ไม่เท่าไหร่ครับก็แต่ว่าถ้าเป็นสายป่านี่มันแน่นอนครับ 70-80% ครับโอกาสติด โอกาสได้ลูกเร็วมากครับ นี่ครับเทียบอีกบ่อหนึ่งนะครับนี่มันจะมีอีกบ่อหนึ่ง นี่ครับ บ่อนึงเนี่ยตัวใหญ่ นี่พ่อสายพันธุ์ชัยภูมินะครับ เนี่ย สองตัวผู้สองตัวนะครับ ก็จะนอนเอามาลง ก็ทับอยู่ครับแต่ว่าจะไม่ หื่นเหมือนป่านะครับป่าจะหื่นมาก นี่ครับตัวเมียนี่ลูกหนูป่านะครับ ตัวผู้นี้ลูกชัยภูมิครับ ซื้อมาจากฟาร์มพี่ไผ่ครับ4 เดือนกว่าครับ โลนิดครับประมาณโล1โล2แล้ว4 เดือนกับ5 เดือนนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้5 เดือนแล้ว นี่ครับสายป่ายังไม่เลิกเลย ก็ได้ลูกเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากก็จะได้ขายเนื้อนะ พ่อแม่พันธุ์ยังไม่ได้ขายนะ
เมือก ไปเรียกไปพูดดู